สบายดีพี่น้องตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันพี่น้อง แกงปลานิลใส่น้ำออดเจาะ จะแซ่บพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อ มาตำบักแตง ลวกผัก แจ่วจ้ำนะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี หักแพงเมื่อทุกคนเด้อทางลาวทางไทยทางต่างประเทศเด้อ มากินข้าวต้มปลานิลน้ำแม่หมอนเด้อ มา
สบายดีพี่น้อง กินข้าวตอนเช้านำกันเด้อ
เพื่อนๆทางเมืองนอกทางเมืองไทยมาเด้อแล้วก็น้องๆทางเมืองนอกทางเมืองไทยลูกๆหลานๆเมื่อทุกคนเด้อ
น้ำ
มากินนำกัน แซ่บๆต้มส้ม ต้มปลาต้มส้มต้มส้มปลานิล
มันกินปลาเก่ง
มาแล้ว
ว่าไปแล้วก็เก่ง
แกงนี่แหละบ่ได้ใส่หมักเผ็ด
บ่
ต้มส้ม นั่นแหละบ่ถามแม่ เว้าไปโลดก็ทึกอะ แบบนี้คือต้มขั้นแกงคือมีหมักเผ็ด มีหมักเผ็ดบางอย่างใส่ อยากหัวเนาะพี่น้อง แม่หมอนอยากหัว ลมหลวงลมตาวแล้วสิหมดผลแล้ว เดือนสิบเอ็ดออกมาแล้ว จะน้อยเนี่ยค่ะ อีกสิบกว่ามื้อก็หมดเดือนสิบ ออกพรรษาแล้วบ่ายเนี่ย ยังอีกเดือนหนึ่งออกพรรษา ออกพรรษากับบริเหตุบุญแข่งเรือปีนี้โควิด บริจัดงานยังแลเมืองสวรรค์น่ะ มุกดาหารก็สิบริจัดคือกันเนาะพี่น้อง งานแข่งเรือ แดดแดด แดดแต่เช้า ลวกผักกาดซ้อม กินผักมีวิตามินนะพี่น้อง กินแต่ผักแต่ละมื้อนะมีวิตามิน ผิวพรรณดีเพิ่นว่าบ่ต้องกินสิ่งที่มีเลือดเนื้อ ดีที่สุดถ้าเฮ็ดได้นะกินเจนะ ต้องกินสัตว์ พวกที่กินเจน่ะหน้าแดงอ่องต้อง ผิวพรรณดีเฒ่าก็เฒ่างาม ชุมเพิ่นกินเจ แม่มอนไปในวัดน่ะไปหับธรรมะอยู่วัดจีน อยู่มุกดาหาร วัดกินเจน่ะมีแต่ผู้งามๆผู้เฒ่าน่ะ
ในมุกดาหาร
อ้าวแม่พาเจ้าไปหั่นเด้บ่จื้อบ่
อือ
ไปหับธรรมะ
แกงหน่อไม้ก็แซ่บ ปิ้งชิ้นก็แซ่บ ชิ้นแบบมันแป้ง
แซ่บหมดอาหารเจน่ะเพิ่นเฮ็ดน่ะมันจะแนวแซ่บๆเนาะ ลาบปูลาบปลาอ่อมกบอ่อมเขียดแซ่บเบิด กบเขียดก็จักเอาอิหยังเฮ็ด ลาบปลากับมันต้น <laughs> มันต้นเฮ็ดลาบปลา คือลาบปลานี่แหละมันต้นเฮ็ดลาบปลาก็ได้
คือตอนซี้นปลา
อืม คือซี้นปลา
ปลาแดกเขาเจ้ายังเฮ็ดก็แม่
เฮ็ดห่อส้มก็แต่ว่าคือว่าห่อส้มคือว่าส้มหมูแต่ใด แซ่บ อาหารเจแซ่บ แซ่บคือเราเฮ็ดกินแบบซี้แหละ เฮ็ดข้าวปุ้นก็แซ่บน้ำข้าวปุ้นก็ น้ำข้าวปุ้นเจแหละ
ไปหาเขาไปนั่งเนาะ
บ่เห็นดอกไปนั่งฟังเพิ่นเว้า
อืม
ฟังเพิ่นเว้าเรื่องบาปเรื่องบุญเพิ่นพายหนังให้เบิ่ง บาปแบบนี้เป็นแนวนี้บาปแบบนี้เป็นแนวนี้เห็นหมดเพิ่นถ่าย หนังจอใหญ่ให้เบิ่ง ผู้ใดกระทำแบบใดผู้ใดกระทำแบบใดโอ้ยเป็นตาย้านตากลัวเลยแหละ แม่มอนไปนะเห็นหมด ไปร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดกับวัดใหญ่ใหญ่ร้อยเอ็ดนี่ค่ะ วัดจิเจร้อยเอ็ด บ่อนท่องเที่ยวคักอีหลี
อันกระทาหาคำเขาก็ยังจื่ออยู่
ฮะ อันไหนกระทาหาคำ
อืม
จะจื่อบ่
อืม จื่อไหม
ไม่ลืมเลย
อ่าจื่อ
ไม่ลืมไม่ได้กระทาหาคำ
ไปช่องรอบก็จื่อช่องรอบ
ลืมแล้วไม่ลืมแล้วกระทาหาคำน่ะ ทำไปเอาใหม่อีก บอกกันบ่ได้
<laughs>
จื่อไผจื่อมันจื่อไผเอามันกระทาหาคำ บอกกันบ่ได้ ไม่ลืมละ ยังจำแต่เพลงศาสตร์สวรรค์ จะลองได้
เพลงนั้นบ่ได้เลย <laughs> บ่ได้อ่านบ่ได้หลับ
เพลงศาสตร์สวรรค์นะแม่ยังจำอยู่ สามภพนะ กับ อันโอ นั่นโอมีเลิศพอ สามภพ สามภพโปพี่นายไม่ว่าง
คนนี้บ่ได้เลย
ปานิทานพันพรได้เลย ทะเลทุกเวไน ยังโปรดไม่สิ้น ปาฏิหาริย์ไม่จริงได้เลย
กับ อืม
วิญญาณบาปของพี่มากมาย ปาณิธานจะเปลี่ยนได้เลย ไม่ได้ม่วนเพลง แม่ยังจำได้อยู่
แต่เพลงอันยาวๆข้างหลังมันน่ะคือบ่จื่อ
เพลงสองเพลงยังจำได้ ยังเลย ไปนะยังยังไหวอยู่ เงียบไปอยู่
ไปตั้งแต่ปีสองพัน สิบเจ็ดบ่
หลายปีเลยไป
อืม
จะไปแต่ก่อนโควิด
ตอนโควิดบ่ได้ระบาดบ่ได้หยัง
อืม แต่โควิดบ่ได้บาด ไปทุกอาทิตย์
อือ
ท่านได้ไปทำบุญสบายใจ ม่วนพี่น้องเลย ไปหลายๆคนเต็มรถเมล์แม่มอนไปนะ แต่ก่อนไม่ได้โควิดนะไปตลอดไปในสายบุญไปไทยนะ ไปมุกดาหารไปทุกอาทิตย์ ไปหาธรรมะ แล้วก็ไปร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดบ่ได้ไปนำเจ้า
ไปรับสั่นสองร้อยเอ็ดนะ ปีกว่า ที่ไปหับธรรมะ ไปวัดธรรมกายก็ เทื่อหนึ่งเห็นแล้ววัดธรรมธรรมกายแม่ม่อนก็ไปแล้ว
ตอนเราไปบ่ได้รู้ชื่อซ้ำ จักอาจารย์หยังแหน่
สุดอิหยังก็ เขาเอิ้นสุดอิหยังก็ ลืมนะ สุดที่นุ่งหั่นนะ สุดที่แม่นุ่งค่ะ
ชุดขาว
เอิ้นสุดอิหยังน้อ ใส่กระโปรงเสื้อขาว สุดที่นุ่งไปหับธรรมะนะ
จักมันก็ลืม
กระโปรงสีฟ้าเสื้อขาว ม่วน ไปแล้วก็ม่วน เออกินกาแฟนี่เราบ่อยากเข้า
อิ่ม
นอนบ่หลับเลยข้อยกินกาแฟนี่ข้อยนอนบ่หลับหมดคืนคืนนี้ งีบน้อยหนึ่งตอนสามโมงเช้า กาแฟบำรุงสายตาบำรุงสุขภาพแม่มอนซื้อ มาจากตลาดนะ ซองสีม่วงนะพี่น้อง กินแล้วจักเป็นแบบใด กินแล้วเป็นวินวินหัว กินกาแฟนี่ กินเมื่อวานนี่กินซองแต่วินกินอ้วกออกเบิดเลย แต่ว่าก็ซื้อแล้วก็สิอดกินนี่แหละสิกินให้มันหมด ลองเบิ่ง
มันขมบ่
บ่บ่ได้ขมธรรมดา มัน แซ่บอยู่มันกล่อมแต่บ่มีรสหวาน
มันขมแบบบ่มีรสชาติ
ใช้หยังซื้อมันบ่ได้เบิ่งลืมแล้ว สร้างว่าบ่อยากนอนกินกาแฟ เอาคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บาย